พี่น้องครับจากกวงขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่กดติดตามจากกวงนะครับเดินทางมาฮอด สี่หมื่น subscribe เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็น เนาะสุนัขจรจัดนะครับบ่มีคนเลี้ยงหรอกครับแต่ว่าบางทีก็มีคนเอาเขาวน้ำมาให้เนี่ยนะครับจากกวงขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับพบกันใหม่กับจากกวงชาแนลนะครับฝากเป็นกำลังใจจากกวงโดนๆนะครับพี่น้องคลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ออกเดินทางไกลแสน
นำมันเข้าพี่น้อง เอาทางใดเข้าทางหัวเรากันเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อครับจากกวงชาแนลนะครับทุกๆมื้อนะครับช่วงแรงๆนะครับพี่น้องครับ ช่องจากกวงชาแนลเดินทางมาฮอด สี่หมื่น subscribe เรียบร้อยครับพี่น้องครับจากกวงก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับเนาะเดินทางมาตั้งแต่จุดแรกๆเท่าเดียวนี้นะครับก็บ่ก็ต้องว่าคือเก่าครับพี่น้องบ่คิดหรอกครับว่าสิเดินทางมา ได้ไกลขนาดนี้เนาะที่แรกก็คิดว่าน่าสิวนอยู่แถวๆสามหมื่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากะเฮ็ดทุกมื้อนะครับเนาะกะว่ามื้อนี้สิ ไปเลี้ยง นะสุนัขจรจัดละกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่น้ำป่าน้ำเขาเนาะเพิ่น เวลาผมขี่รถไปย้ำขี่รถไปซื้อของสินะครับไปเห็นเพิ่นอยู่น้ำข้างถนนจักเพิ่นกินข้าวกินน้ำอยู่ทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย แทนคำขอบคุณละกันเนาะ หมาอยู่ข้างทางมันหลายนะครับเนาะกับบ่มีคนเลี้ยงนะก็สิไปซื้อ กับข้าวกับน้ำเพิ่นนะมาฝากเพิ่นนะครับพี่น้องเป็นอาหารเม็ดแล้วกันเอามื้อนี้จ้ากวงเอา นี่พี่น้อง <laughs> กบใหญ่ กบใหญ่ สองตัว หนึ่งกิโลครับพี่น้อง <laughs> ใหญ่แห้งครับปานยักษ์พี่น้องเอาแล้วก็มีแจ่วหมักพริกผงเนี่ยแล้วก็ผักกาดสะเดาออกแล้วครับพี่น้องอันนี้ใบแมงลักเนาะ มาพี่น้องมานะข้าวเหนียวข้างล่างคือเก่า ยาวนำกันกับจากวง นะผู้เพิ่นขออันปลาไหลนะครับเดี๋ยวเทียดให้เด้อครับพี่น้องครับจากวงบ่ได้ลืมเด้อครับพี่น้องมามา ยาวกบใหญ่กับจากวง ยกบ่พี่น้อง อืม บ่ยกบ่ <laughs> ใหญ่แฮง อืม อืม แข็งปึกพี่น้องเนื้อ ต้ม ผมต้มใส่ บักขามนะครับ แค่บักขาม มันสิบ่อ่อนหรอมั้งพี่น้อง ขามดิบแก่เติบแล้ว ทรงสีลุยๆเนาะพี่น้อง เอา มา ไงครับพี่น้อง <laughs> สองโจเต็มถาด อืม เล่นเป็นขาขาวเนาะ อืม ทีละขา อืม <laughs> มีคนมาซื้อของพอดีพี่น้อง
พี่ครับร้อยร้อยสามอยู่ตรงไหนอะครับ
สามเนี่ยค่ะอาคารเนี่ยค่ะข้างหน้าเนี่ย
อ๋อนี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เพิ่นมาถามหาร้อยสามพี่น้อง ได้กบนี่แหละครับมาฝากพี่น้องเนาะง่ายๆกับข้าวบ้านเฮา ต้มส้ม ใส่บักขามนี่นะต้มส้มกบใหญ่พี่น้อง อืม ขาตุ้ยขาตุ้ย ขาตุ้ย ช่วงนี้กบ สิเข้าไงเด้อพี่น้อง แต่ว่า <laughs> คำนั้นอยู่น้ำห่างกับสิพ่อมีขายพี่น้อง ใส่ผักกระแยงเนี่ยหอมๆเนาะ อืม สิลุยๆเนี่ยเนาะพี่น้อง อัน กบ มันเถ่านะพี่น้องมันก็กินหยาบๆเนี่ย ก้มเปื้อนๆ อืม แหนปากมันก่อนเลยพี่น้อง <laughs> ยากเลยพี่น้อง อืม เอาแบบนี้เหรอ อืม บดได้บด บดบ่ได้คายพี่น้อง อืม ไม่ย่างคอยาวๆพี่น้องเฮ็ดแล้วกะ เอาลงเลยครับ คั่ว คั่วพริกก่อน นั่นแบบต้มต้มสมอยู่ครับแต่ว่า คั่วบักพริกหัวของยิงไข่คั่วข่าใส่กันให้มันหอมพี่น้อง จังสีแซ่บ เนาะ อันนี้ช่วงที่ ยากเนี่ยอ่ะมีมา อืมเลาะอย่างเดียวน้อง อ๋อ ไปข้างหลัง มาหยักไงที่สอง เดี๋ยว นำมันเข้าพี่น้อง เอาทางใดเข้าทางหัวเรากันเนาะ อืม อันนี้นะที่เป็นมันมันพี่น้อง มันกบ อืม เอาเหลือดูกพี่น้องเอาลงก่อน เป็นมันมัน เอาพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเปิดเรียบร้อยครับพี่น้องครับเป็นต้มกบใหญ่นะครับขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามจากวงนะครับตั้งแต่หนึ่ง subscribe จนฮอด สี่หมื่น subscribe ณตอนนี้นะครับพี่น้องจากวงก็ดีใจหลายหลายพี่น้องครับบ่คิดคือเก่าหรอครับว่าสิมาได้ไกลแล้วก็ได้ไวนะครับเนาะก็ได้กำลังใจจากพี่น้องนะครับทุกๆคนนะครับ นะให้การสนับสนุนช่องของจากวงนะครับที่เดินทางมาถึงจุดนี้เนาะพี่น้องกับบ่มีหยังตอบแทนพี่น้องนะครับเป็นกับข้าวกับน้ำบ้านเฮานะครับเนาะ กบใหญ่สองตัวนะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับ นะครับ ไปเอา
ออกเดินทาง
เนาะอาหาร เนาะไปซื้ออาหาร
ก้าวย่ำไป
สุนัข จรจัดที่มันอยู่น้ำป่า
ออกเดินทาง
นะครับไปให้เพื่อนกินนะครับบางทีขี่รถไปกับบ่หูจัก
ไกลแสนไกล เป้หนึ่งใบกับความหวัง
เพิ่นกินข้าวอยู่ไสนะครับ พี่น้องแต่ว่าเพิ่นย่างมาจากป่า
ที่ยังมี
นะเห็นอยู่หลายๆจุดนะครับก็อยู่บริเวณ ใกล้เคียงของจ่ากวางอยู่เนี่ยแหละครับหลายๆหลายๆหม่องเนาะ
เสาะแสวง
เดี๋ยวไปเอาเข่าให้ครับ
หาหนทาง
สุนัขจรจัดน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องครับ
ตะวันร้อนโหลับลง นกน้อยบินกลับหลังด้วยดวงใจ อาดุลลูก เปรียบแม่ฉัน ที่เฝ้าคอย อุดมการณ์แห่งความสำเร็จ ถึงท้อแท้แต่ห้ามถอยเพราะแม่ฉันรออยู่ ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเองโอ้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  ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเองโอ้
พี่น้องครับจากกวงขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่กดติดตามจากกวงนะครับเดินทางมาฮอด
โอ้ โอ้
สี่หมื่น subscribe เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็น เนาะสุนัขจรจัดนะครับบ่มีคนเลี้ยงหรอกครับแต่ว่าบางทีก็มีคนเอาเขาหน้ามาให้เนี่ยนะครับจากกวงขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับพบกันใหม่กับจากกวง Channel นะครับฝากเป็นกำลังใจจากกวงโดนๆนะครับพี่น้องคลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ออกเดินทาง ก้าวย่ำไป ออกเดินทางไกลแสนไกล เป้หนึ่งใบกับความหวังที่ยังมีอยู่ เสาะแสวงหาหนทางตะวันร้อนโหลับลง นกน้อยบินกลับหลังด้วยดวงใจ อาดุลลูก ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเองที่ฉันทำก็เพื่อครอบครัวของฉัน ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเองโอ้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 